คนทั้ง7วัน ขอพรเรื่องโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหน ปังที่สุด หมอบอยเคลียร์ชัด แนะนำสถานที่สำหรับขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เน้นในเรื่องของโชคลาภ ตามวันเกิดของคนทั้ง7วัน เกิดวันไหน ไหว้สิ่งใดแล้วปัง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์ ไหว้พญาครุฑ ถวายฉัตรคู่ กุหลาบชมพู คนเกิดวันจันทร์ ขอพรศาลเจ้าพ่อเสือ บูชาด้วยดอกบัวสีขาว แอปเปิล และพระประจำวันเกิด คนเกิดวันอังคาร สักการะพระเจ้าตากสิน พร้อมธูป9ดอก เทียน พวงมาลัย ดอกดาวเรือง คนเกิดวันพุธ อธิษฐานแด่องค์พระราหู และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวง พระปางอุ้มบาท คนเกิดวันพฤหัสบดี บูชาพระปางพุทธชินราช หมั่นทำบุญ บริจาคทาน ถวายข้าวสาร เป็นมงคลชีวิต คนเกิดวันศุกร์ ไหว้พระแม่ลักษมี ปลูกต้นไม้หนุนโชคด้วยกุหลาบ ว่านเศรษฐี คนเกิดวันเสาร์ ขอพรพญานาคด้วยกล้วย น้ำอบ ดอกไม้สีม่วง ใบมะตูม พร้อมสวดคาถาหัวใจเศรษฐี อุกาสะ9จบ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องเงิน โชคลาภ ขออย่างไรให้สำเร็จดังหวัง สำหรับใครที่อยากขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในเรื่องของการเงิน โชคลาภ การค้าขาย มาดูเคล็ดลับ3วิธี ในการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้สำเร็จดั่งใจหวัง ต้องขอพรอย่างไรจึงจะเห็นผล เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ เริ่มจากให้เราขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเราบูชา โดยเป็นสิ่งที่นับถือศรัทธามากที่สุด หรือหากใครที่ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชา ให้ใช้วิธียกมือไหว้ บอกเจ้าที่ที่บ้าน และทำ3ขั้นตอนดังนี้ 1. บอกชื่อนามสกุลของเรา และเรื่องที่ต้องการให้ชัดเจน เช่น หากจะขอในเรื่องเงิน ก็ระบุให้ชัดเจน ว่าจำนวนเท่าใด 2. ระบุเวลาให้ชัดเจน เช่น หากอยากจะขอให้เรื่องเงิน โชคลาภ ก็ให้ระบุวัน เดือน ปี ให้ชัดเจน อย่ากล่าวคำขอลอยๆ หรือระบุกว้างๆ ว่าขอให้มีโชค 3. กล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หากได้ตามที่ขอ เราจะตอบแทนท่านอย่างไร ซึ่งวิธีการตอบแทนที่ดีที่สุด นั่นคือการให้ทาน ให้ชีวิต ช่วยชีวิตผู้ยากไร้ บริจาคเลือด หรือช่วยไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่า อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการขอในแบบที่อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง ควรขอในสิ่งที่เป็นไปได้ และเริ่มลงมือทำในสิ่งสิ่งนั้น สิ่งที่เราขอก็จะได้ผลไวที่สุด ทิ้งท้ายและย้ำอีกครั้งนะครับว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ